อันนี้ก็คือจังหวัดอะไร
โห
โห easy โคตร <laughs> ไปแล้ว
อุ้ย
<laughs> เนี่ยไปดิ
โอ้อะไรอะ
สระแก้วสระกำนกแก้วสระแก้ว
อ่าสระแก้วสระแก้วถูก
โถ่เอ้ย
ไปตอบไปเลยอย่าให้มันคิด
อุ้ย
ตอบไปก่อนเฮ้ยอ่ะจังหวัดอะไรโลก
เรือปูน
เอออ่าไม่ถูกแต่ใกล้เคียง มอง <laughs> มองมอง
อะไรอ่ะ
มันไม่ตรงตัวมันยากนิดนึงเวลาใช้เรียกเรือเรียกไง
อ๋อ
<laughs> มาแล้วเอาได้เลยอะไร
ลำพูน
ลำพูน
เพราะว่าเรือเป็นลำอันนั้นมันปูนลำปูน
เกือบได้แล้วกูว่าเรือปูน
สุดท้ายละข้อนี้
อุ้ย ห้ามกัก อะไรอ่ะ
<laughs> มือเครื่องหมายอะไร เอาสตันแข่งตีกัน <laughs> แรงแรงแรง
อุ้ย
อ่ะ
ผิดจีผีจิต อ๋อพี่จิต
พี่จิต พี่พี่จิตไม่ตอบอะไรของมึงเสียงมันเพี้ยนไปไหนแล้วไม่รู้เจชนะ
ผิดจี
พีจิต
ผีจิต